สนับสนุนโดยกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตรา อร่อยดี
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมเธอยังรอเธอ
ขอโทษนะคะคุณอาทิตย์แต่นั่นมันเป็นเรื่องอิ้วนั่นมันเป็นเรื่องผิดนะคะพูดแบบนี้โอ้โหเดี๋ยวไม่ได้เป็นหลานรักของคุณย่านะคะ
นี่น้องนีครับ น้องนีเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับน้องนีกำลังขัดใจคนดูอยู่นะครับ เออนี่เดี๋ยวเหอะนะเดี๋ยวเหอะนะเดี๋ยวพี่จะบอกอะไรให้ขัดใจคนดูแบบนี้นะจะไม่ได้เป็นนางเอกขวัญใจช่องสามหรอก
ขอโทษนะคะแฟนๆสีสันบันเทิง
อื มก็ขอสวัสดีนะครับเป็นแฟนสีสันบันเทิงนะครับผมกับละครเรื่องธรณีนี่นี่ใครครองครับ
โอ้ยนี่ทำไมต้องแย่งพูดชื่อละครตลอดเลยอะฮะ
อืม อ่ะเดี๋ยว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 เช็คหน่อยเช็คหน่อย นี่ตัวก็ไม่ได้ร้อนนะฮะสมองก็ไม่ได้ปั่นป่วนนี่ นี่ เป็นไรหรือเปล่าทำไมเพ้อจังเลย นี่วันนี้นะครับเรามาคุยกับคนดูนะไม่ได้มาแย่งกันเป็นหลานรักคุณย่า
อืมก็รู้แล้วล่ะค่ะก็แค่อยากจะหยอกเล่นกับพี่อาทิตย์ เอ้ย พี่ณเดชน์นะคะ
ครับผมคุณผู้ชมครับแฟนๆสีสันบันเทิงครับคงรู้กันใช่ไหมนะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นการ on air ครั้งแรกของละครเรื่องธรณีนี้ใครครองแล้วครับ
โหถ้าไม่รู้ก็เชยแล้วค่ะแต่ตอนนี้นะคะยาย่ากับพี่ณเดชน์จะเอาเบื้องหลังสนุกๆมาให้ท่านผู้ชมดูนะคะรับรองว่าถูกใจแน่นอนค่ะ
ครับ ครับผมนอกจากถูกใจนะครับรับรองว่าจะต้องประทับใจและก็รักละครเรื่องนี้แน่ๆครับ เย้
ชอบสักหน่อยแต่ปากก็แอบไปบ่นถึงเธอ บ่อยๆสับสนตัวเองเหมือนกัน รักเธอรักเธอไหมอาการแบบนี้เรียกรักหรือเปล่า
สิ้นสุดการรอคอยสักทีค่ะ เพราะนับนิ้วอีกแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พระนางที่แฟนละครรักหมดหัวใจณเดชน์ญาญ่าก็จะมาโลดแล่นบนจอช่อง สาม เป็นตัวละครพี่อาทิตย์กับน้องนี ในละครธรณีนี่นี้ใครครอง ที่คู่กิ่งทองใบหยกโชว์มาตรฐานนักแสดงมืออาชีพ ถ่ายทอดซีนจิกกัดตอนแย่งกันเป็นหลานรักคุณย่าอาตุกดวงตา
ย่าขอให้ต้นกล้าต้นนี้เจริญเติบโตเหมือนคนเพาะแล้วก็ขออวยพร
ได้น่ารักน่าหยิก และส่งสายตาบอกรักกันได้หวานเจี๊ยบตอนที่เปิดใจเผยความรู้สึก
คนที่รู้อยู่รู้กิน
ยังมีอีกหลาย acting ที่ณเดชน์ญาญ่าถ่ายทอดให้ละครธรณีนี่นี้ใครครอง เวอร์ชัน สองพันสิบสอง สมบูรณ์แบบถูกใจพี่แหม่มทิติมาผู้จัด และได้ดั่งใจผู้กำกับอย่างป้าแจ๋วยุทธนาเป็นที่สุด ณเดชน์ไม่ห่วงหล่อจับจอบเสียมเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ช่วยคุณย่าพัฒนาผืนดินทำเทือกสวนไร่นาไถ่โทษ แทนพ่อบังเกิดเกล้าที่อดีตเคยขโมยเงินคุณย่าแล้วหนีออกจากบ้านไป ญาญ่าแสดงความเฮี้ยวเต็มขั้นในฐานะเจ้าถิ่นหลานรักเบอร์หนึ่งถึงแม้จะเป็นเพียงเด็กที่คุณย่าชุบเลี้ยงมา เพราะความสงสารก็ตามค่ะ
รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นอะไรที่
ใช่ครับ
สนุกสนานมากเลยค่ะสำหรับตัวยาย่านะคะจะเป็นเด็กที่แบบซนมากขี้อิจฉามากจะแกล้งคนนี้ตลอดเลยค่ะ
ครับส่วนอาทิตย์ก็จะเป็นคนนิ่งๆครับผม เป็นคนที่มีความมุ่งมานะครับผมแล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวฮะแล้วก็ ที่มาที่สวนคุณย่าเนี่ยเพราะว่าจะไถ่โทษให้กับคุณพ่อ
ตัวหนูก็จะเข้าใจผิดว่าคนนี้เขาเป็นคนไม่ดีเพราะเขามาแย่งความรักจากคุณย่าเขาเป็นคนที่ต้องการความรักตลอดเวลาก็จะหาวิธีอะไรก็ได้ที่เพื่อที่จะทำให้เขาไปไกลๆไปจากไลให้ได้
ธรณีนี่นี้ใครครองยังมีตัวแปรสำคัญที่ทำให้ความรักของหลานคุณย่าทั้งสองยากขึ้นไปอีกทั้งตุญญานีโบสาวิตรีเพื่อนรักที่น้องนีเชียร์ให้ลงเอยกับพี่อาทิตย์เวทางตีวิวัฒน์ลูกผู้ว่าหลานชายคุณย่าที่แม่ผลักดันให้ขายขนมจีบดารุณีวิยดากุ๊กกิ๊บสุมนทิพย์น้องสาวตัวป่วนของเวทางและทองประศรีชมพู่ก่อนบ่ายสาวชาวบ้านตัวป่วนที่สร้างปัญหาใหญ่ปล่อยเรื่องท้องมัดพี่อาทิตย์จนดิ้นไม่หลุดรวมด้วยแก๊งฮาก๊อฟเบญจพลแจ็คเฉลิมพลเอเชิญยิ้มและแม็กชวนชื่นทุกซีนสนุกอยู่ท่ามกลางบรรยากาศสวยจากทุกมุมของประเทศไทยที่สำคัญยังจะได้ฟังเพลงประกอบละครเพราะๆอาการรักและให้รักมันโตในใจที่นักแต่งเพลงมือทองหนึ่งณรงค์วิทย์บรรจงแต่งให้ยายากับณเดชน์ร้องเพื่อธรณีนี่นี้ใครครองโดยเฉพาะเลยค่ะ
ให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยากจะขอให้ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ
ว้าวโอ้ ดูเองเล่นเองหลงรักเองเลยค่ะ
โอ้หลงรักพี่เหรอครับเอ้ย
แอบมองทุกวัน แอบผูกพันในหัวใจ
นานหน่อยนะ
นานนานนาน
รัก เธอมากแค่ไหน
ได้ทีคมเลยนะเรา
ก็ต้องซ่อนเก็บ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ ไปชมข่าวอื่นก่อนนะครับปล่อยให้น้องนีเนี่ยเขายิงไปก่อนนะครับ
ไว้ก่อน บอกเข้าใจ ไม่มีสิ่งอ้อนวอน
แล้วกลับมาเจอกันครับผม
นี่
ฉันเป็นได้แค่ไหน
นี่นะ
และสมคอนเซปต์ผู้ชายไม่ธรรมดาจริงๆค่ะสำหรับหนุ่มต๊อกสุภกรที่วันนี้ฤกษ์ดียกขบวนขันหมากไปสู่ขอแฟนสาวอุ๋ยทัศรินที่คบกันมากว่าสิบปีโดยช่วงเช้ามีพิธีสงฆ์ตามประเพณีแบบไทยๆตามด้วยขบวนขันหมากรถฮาเล่และรถแห่ว่าที่เจ้าบ่าวที่โชว์ลีลามันๆบนรถเปิดประทุนคันเล็กน่ารักงานนี้ขบวนขันหมากของมันก็เป็นแบบ super big size ไม่ธรรมดาเรียกรอยยิ้มได้ตลอดทางเลยค่ะโดยมีพี่กอบสุขกับพี่เล็กนรงค์มาเป็นเท่าแก่คารมเลิศพาฝ่าด่านประตูเงินประตูทองกว่าสิบด่านก่อนจะเข้าสู่พิธีการโดยมีของมั่นทั้งทองคำแหวนเพชรและเงินสดจำนวนหนึ่งล้านบาทตามด้วยพิธีรดน้ำสังงานนี้แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานต่างแสดงความยินดีให้พ่อหนุ่มเจ้าคารมมีทายาทกันไวๆด้วยค่ะ
ทายาทเหรอครับ รักคือพลังกำลังคือใจสองสิ่งยิ่งใหญ่ผลกำไรคือลูกหลานครับผม ต้องรีบเลยครับ เพราะว่าอายุก็เริ่ม จะจะเยอะแล้วฮะ
พร้อมเสมอค่ะ
พรุ่งนี้นะครับเวลานี้นะครับผมอย่าลืมนะครับเฝ้าหน้าจอทีวีช่องสามไว้นะครับผมเพราะทันทีที่จบสีสันบันเทิงนะฮะเราสองคนนะครับผมผมและก็น้องอาย่านะครับผมจะโผล่ขึ้นมาที่หน้าจอทีวีช่องสามของคุณทันทีเลย
ใช่ค่ะในละครโรแมนติกเปี่ยมด้วยสาระแล้วก็ภาพที่สวยที่สุดเลยค่ะธรณีนี่นี้ใครครอง
ผมณเดชน์ครับ
แล้วยาย่าค่ะ
เราสองคนนะครับจะสวมวิญญาณของเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับผมมาปลุกนะฮะจิตใต้สำนึกให้กับเยาวชนนะครับผมรวมถึงคนไทยทุกคนเลยนะครับผมให้รักพื้นแผ่นดินไทยมากขึ้นครับ
ค่ะแล้วก็พบกันนะคะ ทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์หลังสีสันบันเทิงค่ะ
สวัสดีครับ